การจัดทำบัตรบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนหรือบัตรหัวศูนย์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมผมอยากจะพูดเรื่องการสำรวจบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนเนี่ยนะครับ เพราะหลาย ๆ ท่าน ได้ข้อมูลมาจากการประชุม มานะครับ ว่าหลาย ๆ ท่านก็เคยสอบถามมาว่าเอ๊ะทำไมมีการสำรวจกันอยู่เรื่อย นะครับ จริง ๆ เนี่ยเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งว่าอำเภอแม่สายเรานะครับ เป็นอำเภอชายแดนที่แตกต่างจากอำเภออื่น ๆ เกือบจะทั้งประเทศไทย นะครับอำเภอแม่สายเราเนี่ย มันเป็นแนวเขตแดนระหว่างเมืองกับเมือง ห่างกันแค่สิบเมตรแม่น้ำสายกั้น ในขณะที่อำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่อายอำเภอฝางก็ตามแต่มันเป็นป่าชนป่า แต่ของเราเนี่ยเมืองชนเมืองคือคือคนชนคน คือชุมชนอยู่ติดชุมชนเพราะนั้นเนี่ยการอพยพเคลื่อนย้ายเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วการตรวจสอบมันยาก นะครับคนไม่มีสถานะทะเบียนหรือบัตรหัวศูนย์ในกลุ่มเด็กนักเรียน หรือ บุคคลที่อยู่ในสถานศึกษาก็คือหมายความว่าตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัย นะครับ ข้อมูลจริงๆเนี่ยนะครับ การสำรวจคนกลุ่มนี้ได้มีการสำรวจมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำหนังสือถึงผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงในพื้นที่อำเภอแม่สายให้สำรวจเด็กที่อยู่ในโรงเรียน ที่กำลังศึกษาอยู่ในปีห้าสิบและห้าสิบเอ็ด นะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่โดยจะแยกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือเด็กที่เรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนแล้วไม่มีหลักฐานอะไรเลย คือมีแต่ตัว อีกกลุ่มหนึ่งเด็กที่เรียนอยู่ในโรงเรียนมีบัตรทรสามสิบแปดทับหนึ่งหรือเราเรียกว่าบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ศูนย์ สองตัว นะครับให้ให้สำรวจมาสองกลุ่ม นะครับพอสำรวจมาแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ สำรวจมาแล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยครูครูจะเป็นคนสำรวจนะครับแล้วก็ส่งกลับมาให้อำเภอนะครับหลังจากส่งกลับมาให้อำเภอแล้วเนี่ย ในปีห้าหนึ่งนั่นนะครับทางอำเภอก็ได้คีย์ข้อมูลบันทึกข้อมูลลงในระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ จนกระทั่งถึงปัจจุบันยังไม่มีการ ถ่ายรูปให้กับเด็กกลุ่มนี้ นะครับถ่ายรูปให้เด็กกลุ่มนี้ต่อมาเนี่ย เอ่อเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับได้มีวิทยุด่วนที่สุดจากจังหวัดนะครับ เอ่อเนื่องจากว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ต้องการจะ มีระเบียบออกมาของกระทรวงสาธารณสุขว่า บุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยนะครับที่ขึ้นต้นด้วยเลขหกเลขเจ็ด นะครับและเลขศูนย์ที่เป็นกลุ่มเด็กนักเรียนมีสิทธิ์ที่จะทำบัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้ ทีนี้ก็เลยสั่งการมาว่าอำเภอใดก็ตามแต่ในประเทศไทยเนี่ยที่ดำเนินการสำรวจเด็กนักเรียนกลุ่มบัตรหัวศูนย์ไปแล้วยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จให้ดำเนินการต่อให้แล้วเสร็จเพื่อให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยได้สิทธิ ตามรัฐธรรมนูญหรือตามที่กฎหมายเขียนไว้ก็คือสามารถที่จะไปทำบัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้นะครับมีโรงเรียนที่สำรวจมาทั้งสิ้นยี่สิบสี่โรงกับหนึ่งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าโรงถ้าพูดง่ายๆนะครับ จำนวนนักเรียนที่สำรวจมาณเวลานั้นคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับ แยกเป็นเด็กนักเรียนที่ตกสำรวจไม่มีหลักฐานอะไรเลย หกร้อยสามสิบเก้า คน และเด็กนักเรียนที่มี ทะเบียนแล้วที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ศูนย์หรือเราเรียกว่ามีทรสามสิบแปดทับหนึ่ง ห้าร้อยสามสิบหก ราย นะครับเมื่อปีห้าหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเรียนอยู่ชั้นป หก ปีห้าสามเนี่ยเขาจบออกไปแล้วบางคนมันไม่ได้ไปเรียนต่อ บางคนมันไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ออกไปอยู่นอกพื้นที่ไปทำงานแล้วก็มี นะครับซึ่งในเรื่องนี้ผมก็ได้ทำหนังสือหารือไปทางจังหวัดนะครับว่าในกรณีที่เด็กมันได้รับการสำรวจปีห้าหนึ่งแล้ว แล้วมันจบออกไปแล้ว นะครับแล้วไม่ได้นั่นอยู่ทางจังหวัดบอกว่าสามารถทำได้ มันเป็นสิทธิของเขาณเวลาที่มีการสำรวจก็คือเด็กในระบบโรงเรียนเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งผมก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ออกไปประสานที่โรงเรียนทุกโรง นะครับปรากฏว่า ออกไปตรวจสอบแล้ว มีนักเรียน ที่ทางโรงเรียนเนี่ยกรอกเอกสารไว้ครบถ้วน และยังมีตัวตนที่ครูเขาสามารถตามมาได้นะครับสามร้อยเก้าสิบคน สามร้อยเก้าสิบคนนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม กลุ่มที่นักเรียนที่มีบัตรหัวศูนย์ศูนย์อยู่หรือว่าบัตรทรสามแปดอยู่นี่นะครับ เอ่อเรายังไม่ได้ดำเนินการถ่ายในรอบนี้เนื่องจาก เด็กนักเรียนกลุ่มนี้นะครับจะต้องดำเนินการก่อนสองข้อข้อที่หนึ่งคือ จะต้องตรวจสอบว่า บิดามารดาไม่ใช่แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติคือไม่ใช่แรงงานพม่า ไม่ใช่แรงงานลาวไม่ใช่แรงงานเขมร นะครับ ข้อสอง ถ้าหากว่า ตรวจสอบแล้วไม่ใช่แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติจะต้องดำเนินการยกเลิก บัตร หรือทะเบียนหัวศูนย์ศูนย์ที่เขามีอยู่ก่อนเนี่ยก่อน ถึงจะมาดำเนินการถ่ายบัตรหัวศูนย์บุคคลไม่มีฐานะทางทะเบียนได้ นะครับดังนั้นในรอบนี้เนี่ยนะครับจึงยังไม่ถ่ายบัตรให้กับเด็กที่มีหลักฐานทรสามสิบแปดหรือหัวศูนย์ศูนย์อยู่ นะครับเพราะว่ายังมีต้องดำเนินการอีกสองขั้นก็คือตรวจสอบว่าไม่ใช่แรงงานสามสัญชาติและจะต้องดำเนินถ้าไม่ใช่แล้วจะต้องมายกเลิก บัตรเดิมก่อนถึงจะมาถ่ายบัตรนี้ได้ นะครับ อย่างนั้นดังนั้นเนี่ยในรอบนี้ มีเด็กที่จะได้เข้าถ่ายจริงๆเนี่ยสามร้อยเก้าสิบคน นะครับ เอ่อในหนังสือสั่งการล็อกมาเลยครับ ว่า ต้องเป็นการดำเนินการสำรวจเมื่อปี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เท่านั้น นะครับ เด็กที่เข้าใหม่ ปี ห้าสอง ห้าสาม ก็มาถ่ายงวดนี้ไม่ได้ ต้องรออีกรุ่นหนึ่งที่เขาสั่งการมาให้มีการสำรวจใหม่ หรือว่าใครสำรวจก่อนปี ห้าห้าศูนย์ คือ สี่แปด สี่เก้า ก็มาถ่ายบัตรงวดนี้ไม่ได้ ต้องรอให้มีหนังสือสั่งการมานะครับ ปีนี้ล็อกมาแค่สองปี คือ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ กับ ห้าหนึ่ง นะครับ
ได้ทำความเข้าใจ นะครับกับพี่น้องประชาชน ในแต่ละพื้นที่ใน ยี่สิบสี่ โรงเรียนนี้นะครับ ให้ทราบ ถึงแนวทางและวิธีปฏิบัติ ที่จะดำเนินการถ่ายบัตรประจำตัวให้กับเด็กนักเรียน ซึ่งการดำเนินการครั้งนี้ นะครับ ทางอำเภอคาดหวังว่า จะดำเนินการด้วยความโปร่งใสนะครับ โดย วิธีปฏิบัติและแนวทางปฏิบัตินั้น ทางอำเภอได้ เรียนหารือทางท่านนายอำเภอนะครับ โดยตลอดว่าจะทำอย่างไรบ้าง นะครับ และจะไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นในภายหลังโดยเด็ดขาด นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนทุกทุกคนทุกแขนงนะครับ ขอได้ประชาสัมพันธ์ ให้ทราบโดยทั่วถึงนะครับ ถึงแนวทางปฏิบัติ วิธีดำเนินการ และก็ระยะเวลาดำเนินการ ให้ชัดเจนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงได้รับความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนทุกฝ่ายทุกแขนงด้วยความ ร่วมมืออย่างดียิ่งครับ